สำหรับวันนี้นะคะ อ่าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะไตรยางศ์สร้างคำนะ อ่าเรามาดู นะคะไตรยางศ์ความหมายของไตรยางศ์ ไตรยางศ์คืออะไรนักเรียนดูนะคะไตรยางศ์ก็คืออักษรสามหมู่
พยางค์
ไตรยางศ์ก็คืออักษรสามหมู่ ซึ่งเป็นการจัดแบ่งพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวนะคะตามระดับ เสียงนะตามพื้นเสียงตามระดับเสียงของพยัญชนะ
ครูครับเขียนเลยไหมครับ
ไม่ต้องค่ะฟังก่อนค่ะถ้าเขียนแล้วเด็กๆก็จะไม่ไม่เข้าใจเวลาคุณครูให้ทำงานเด็กๆก็จะ ทำไม่ถูกนักเรียนฟังให้เข้าใจก่อน ไม่ต้องรีบร้อนในการเขียนนะคะ สามหมู่นั้นเขาแบ่งเป็นอักษร
แม่ว่าได้ยิน
สูงอักษรกลางและก็อักษรต่ำ
ได้ยินครับ
เด็กๆดูนะคะพยัญชนะไทย
แม่เป็น
สี่สิบสี่ ตัวนี้ อ่ะคุณครูมีมีกระดานให้ดูดูตามนะคะไม่ต้องอ่ะไม่ต้องรีบร้อนจด นักเรียนมาแบ่งกลุ่มมันดูซิ อ่ะ ลองแบ่งกลุ่มดูนะคะ ใน สี่สิบสี่ ตัวนี้นักเรียนพอจะมีความรู้เดิมไหม ในการแบ่งกลุ่มนักเรียนจำ ตั้งแต่สมัยเรียนป สาม นะเนาะ อักษรไหน หมวดไหน ที่เรียนจำได้ มีไหม จำได้ไหมอักษรสูงมีตัวไหนบ้าง
ขอไข่ขอขวด
อักษรกลาง อักษรกลางมีตัวไหนบ้างอักษรไหนจำง่ายสุด
อักษรกลางครับ
อักษรกลางครับคนอื่นล่ะลูก คนอื่นล่ะคะอักษรกลางอ่าดูเราลองมาดูสิ
อักษรกลาง
อ่าเราลอง
อักษร
เราลอง
กลางครับ
เรามาจัดหมู่มันเนาะอ่ามาดูอักษรกลางอักษรกลางมีอะไรบ้างอ่าช่วยกันตอบลูก
กอไข่จอจานดอเด็กทอเต่าดอ
ช้าๆครับผม
ตอชดาตอประตักครับเอ้ย
อ่ามีมีมี
ออ่าง
ออกไม้ ครับ
ออ่าง
กอกอไก่ใช่ไหม
ออ่าง
ก
กอ
กอไก
กไก
ไก่
่
่
มีตัวอะไรอีก
จอจา
จอ
ตอจานครับ
จอจาน
จอจานช่วยกันตอบนะลูกอ่าเป็นพื้นฐานความรู้เดิมของเรา
จอจุด
ตอเด็ก
ดิ
จุดจุด
ดอดิดอ
ครับ
เนดอเด็ก
เด็ก
เด็ก
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเด็กครับ
อักษรกลางมีกี่ตัวถามก่อน
เก้าตัวครับ
เจ็ด
อักษร
เก้า
เก้า
กลาง
ตัว
ตัวครับ
เก้าตัวมีดอเด็กด้วยมีอะไรอีก
ตอเต่าครับ
กอเต่า
จบ
มีตอเต่า
ดอ
ตาย
จิก
ชดาครับ
มีตัวอะไรอีก
ดอชดาครับ
ดอช
ชดา
ดา
ตอประตักครับ
ตักตะปะตัก
แล้วก็ ตอปะตักถูกไหมเนาะ
อ
บอใบไม้ครับ
ออ่าง บะใบไม้
อ่ามีเสียงมีอ่ามีออ่างด้วยอ่ามีเสียงตอบมาไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกไม่รู้มีออ่างด้วย
บอใบไม้ครับ บอใบไม้ครับ
บอใบไม้ครับ
ดาด้วย
อ
บอใบไม้ค่ะ
อใบไม้
ปอปลาครับ
ปอปลาครับ
ปอปลา
ปอปลามีไหม
มีครับ
นี่ครับ
มี
ไม่มี
อ่าดูซินับดูซิครบหรือยัง
ไข่ไม่มี
เก้าตัวครบหรือยัง
ไก่
สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบแล้วครับ
ห้าหก
ครบแล
สี่
ครบแล้วค่ะ
้ว โอ้โหมีใครมีใครที่จะเพิ่มเติมไหมโอ้คุณครูไม่ใช่อ่ะมีไหมลูกครบนะเก้าตัวนี้ดูซิ ถูกหรือเปล่า นะอ่า
ไก่จิกเด็ก
ไหมไม่รู้อ่า
ไก่จิกเด็ก
เด็กเด็กค่ะ
อ่ามี
ตาย
อ่าลองซิไก่
ตาย
เด็ก
ไก่
เด็ก
เด็กตายเด็กตายบน
ตาย
อ่าไก
เด็ก่ตาย
ไก่จิกเด
บน
เ
็ก
ปากโอ่ง
ด็ก
ตาย
เด็ก
บ
รอชดาเนี่ยนะเด็กตาย
น เด็ก
สองตัวนะตอประตักด้วยบน
จ บนปากโอ่ง
โอ้ โอ้โหเก่งมาก อ่าปรบมือให้เลยนะช่วยกันตอบความรู้เดิมดีมากเลยนะคะอ่ามาดูซิว่ามันถูกไหม ไม่รู้นะเดี๋ยวคุณครู อ่าลบกระดานนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไปแทรกอยู่อีก กระดานหนึ่ง มาดู มาดู ถูกไหม อ่า ถูกไหมเช็คดูหน่อย ถูกไหมลูก ถูกค่ะเห็นไหมอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว ไหมคะจากพยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวตัดออกมาแล้วเก้าตัว
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
อ่า ใช่แล้วอ่ามาดูทีนี้
โตโตโด
บนกระดาน
โด
ไก่
โดโบ
บนกระดานจะมี
เด็ก
รูปภาพประกอบให้
ตาย
เล็กๆเห็นไหม
ตายบนปากโอ่ง
มีรูปอะไรบ้างครับพยัญชนะที่คุณครูแทรกให้ในกระดานนี้นะฟังคุณครูนะลูก
ไก่จิก เด็ก เด็กตาย บนปากโอ่ง
อ่าเดี๋ยวเราค่อยท่องกันนะคะ
ไก่
รูปภาพและตัวหนังสือนะคะที่คุณครูแทรกมาให้ดูนี้ก็คือ
เด็ก เด็ก ตาย
พยัญชนะ ที่มันอยู่ใน อักษรกลาง
แกะ
นะคะอักษรกลางมีเสียงเป็นเสียงสามัญ
จิก เด็ก เด็ก ตาย
นะคะ
ตาย บนปาก
จำไว้นะนี่คือหมู่อักษรกลางทีนี้มาดูนะคะต่อไป อักษรกลางตัดไปแล้วเหลืออักษรอะไร
สูง
อักษรสูง
อักษร
เอออักษรสูงมีกี่ตัวจำได้ไหม
อักษร ต่ำ
อักษรสูงมีกี่ตัวคะ
เอ็ดตัวเหรอ
โอ้ได้ยินแว่วแววสิบเอ็ดตัว
ตัว ยี่สิบเอ็ดยี่เออยี่สิบสี่
อักษรสูงมี เท่าไหร่นะสิบเอ็ดหรือยี่สิบสี่
เอ็ดตัว
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับ
อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวมีตัวไหนบ้างอ่ะงั้นมา
สิบเอ็ดครับ
ขอไข่ขอ
ดู
ไข่ขอไข่ครับ
ขวดค่ะ
อ่ะนี่ไง
ขอไข่ขอขวดเถาะ
ไข่ขอขวดชอชิงทอทานทอถุงพอพึ่งพอฟ้า
ทอชิง ทอทานทอทุงพอ พอพอพึ่งพอ
สา
ขอไข่ขอขวดชอชิงทอทา
ฟัน สอ สอสอ
อ่านี่คืออักษรสูงมีอยู่สิบเอ็ดตัว
ทอถุงพอ พึ่ง
นะคะ
ปลา
อ่ามาดู
สอสา สอมัน
อันนี้เป็นเป็นอ่าคุณครูเพิ่มเติม
ข้าว ทาน สาร
พึ่งพอฝาหอ
มาให้นะ
ให้
หีบ
คะเป็น
กัน
อ่า อ่าหลักจำหลักการจำอักษรสูงนะง่ายๆผีฝากถุง อ่า ข้าวสารให้ฉันแต่คุณครูมีพยัญชนะให้ด้วยนะคะ
ฝากถุง
ไข่ ขอขวด
ตัว จำไว้
ถุงข้าวสาร
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
สาร สาร
ข้าวก็จะมีขอไข่กับขอขวดสารก็สอสลาสอเสือแล้วก็สอ สอฤษีนะคะให้ฉันนะ ออกเสียงให้ได้ครบ นะแล้วก็สิบเอ็ดตัวนี้ให้เรียนจำไว้ส่วนรูปภาพและพยัญชนะตัวหนังสือคำแต่ละคำที่คุณครูนำมาให้ดูนะก็จะมีคำว่าอันนี้เป็นฝายนะคะฝายน้ำน้ำน้ำข้าวสวยชาด เศษส่วนห้องโถงผีเสื้อเห็ดหอมอันนี้ก็จะเป็น คำนะคะที่อยู่ใน คำแล้วก็พยัญชนะ ของอักษรสูงนะคะอักษรสูงพื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวานะคะทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ไตรยางศ์หมู่ต่างๆของพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวเพราะเราจะต้องไปสร้างคำนะคะเราจะต้องรู้ว่าฐานเสียงเขาอะเสียงอะไรบ้างอะเสียงสูงก็จะออก ก็จะออกเสียง เหมือนกับว่าคือนักเรียนลองดูนะคะ อักษรสูงขอไข่นักเรียนลองออกเสียงขอไข่ขอขอออกเสียงดูสิลูก
ขอไข่
ขอขอมันจะเหมือนเราจะกระดกอ่าคอเรามันจะสูงนิดหนึ่งใช่ไหมขออ่าขอเสียงมันจะมันจะออกอ่าสูงนะคะขึ้นข้างบน
ขวด ขอ
อ่าชอเห็นไหมชออ่าฝอก็จะสูงเลยใช่ไหมอ่า
ชอฉัน
อ่า สอ
ชอชิง
สอ อ่าสอหอเนี่ยหอมันก็จะออกเสียงอ่าสูงนะคะ
หอ
อันนี้ลองออกเสียงดูนะอักษรสูงอักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรต่ำมีอยู่ยี่สิบ
มียี่สิบสี่ตัวครับ
สี่ตัวคือ
ยี่สิบสี่ตัวนะคะ
คอควายคอคน
อักษรต่ำก็คือเราจะออกเสียงต่ำ
คอระฆัง
อ่าลองออกเสียงในใจออกเสียงเบาๆก็ได้ลูกอ่าคอคอเนี่ยมันจะกดลงใช่ไหมเวลาออกเสียงคอคออ่างอ งอก็จะกด เหมือนเหมือนเราจะก้มนิดนึงแหละนะมันจะเสียงต่ำอ่าชอ ระดับเสียงของเรามันจะต่ำลงนี่คือ อ่าอักษรต่ำนะสังเกตง่ายๆเราลองออกเสียงดูเราจะรู้นะคะอย่างอย่างอักษรกลางเนี่ยก กมันก็อ่าเสียงเราจะออกแบบไม่ต้องกระดกไม่ต้องต่ำมากมันจะอยู่ในพื้นเสียงมันจะอยู่ในระดับกลางนะคะ เวลาเราออกเสียงกบอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนนี้อักษรต่ำนะคะฝึกออกเสียงฝึกสังเกตอ๋อมันเป็นแบบนี้ตามที่คุณครู อ่า อธิบายให้ฟังลองฝึกนะเวลาหมดชั่วโมงไปแล้วก็ให้จำนะคะ คราวนี้มาดูนักเรียนในหนังสือเรียนของนักเรียน นักเรียนเปิดไปในหน้าสิบเจ็ด นะคะ
เจอแล้วครับ
อ่าในหน้าสิบเจ็ด หน้าสิบเจ็ดนั้น อ่าเปิดไปหรือยังเด็กๆทุกคนเปิดหรือยัง
เปิดแล้วครับ
อ่าที่คุณครูกำหนดมาให้นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ ตัวอย่างพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงก็มีคำว่า
ข้าวสวย
อ่าดูคำแรกก่อนดูคำแรกก่อนอ่านว่า
ฝ้าย
ไฟ
ฝ้าย
อายอฟออายอ ฝายไม่มีวันยุก
ไฟ ไฟ
ไม่มีวันยุกนะคะ
เออ
ไฟ
อ่านว่าฝายฝายก็คือที่กั้นน้ำ น้ำนะ เพื่อจะเก็บไว้ใช้ด้านบนอ่ามาดูคำต่อไปคือคำว่า
ค่ะ
ข้าวสวย
ข้าวสวยก็คือข้าวเจ้าเอามันสุกแล้วเรียกว่าข้าวสวย อ่าอ่ารูปนี้ก็คือคำว่าฉัตรนะคะ
ฉัด ฉัดฉัดค่ะคือฉัด
ฉัตรอ่า
ชออะ
คำนี้ก็คือคำว่า
ครูขาขออนุญาต
เศษส่วน
เศษ
ปัสสาวะค่ะ
เศษส่วน นะคะพยัญชนะต้นอยู่ด้านหน้าเห็นไหมด้านหลังคือตัวสะกดเศษส่วนอ่าอยู่ในมาอยู่ในกลุ่มของอักษรสูงเหมือนกันอ่ามาดูรูปนี้คือรูปห้อง
โถง
ห้องโถงอ่าต่อไป
ผีเสื้อ
เสื้อต่อไป
เห็ดหอม
เห็ดหอมอ่าอ่าอันนี้คือตัวอย่างคำที่อยู่ในกลุ่มของ พยัญชนะต้นเป็นอัก
ผมว่า
พยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง นะคะ
ถ้าผมมีแต่ว่าผมยังไม่ทัน
อ่ามาดูต่อไป อักษรกลาง อักษรกลางคุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ พยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางคำที่หนึ่งก็คือคำว่า
แดง
อ่านว่า จุ๊บอ่าจุ๊บแจง
แดง
จุ๊บแจงก็คือหอยตัวเล็กๆเห็นไหมลูกอันนี้เป็นรูปหอยนะหอยตัวเล็กๆเป็นหอยชนิดหนึ่ง
แดง
เอาเรียกว่าหอยจุ๊บแจงอันนี้ก็คืออัฒจันทร์
อัฒจันทร์
นะคะ ตัวที่ที่คุณครู เปลี่ยนสีให้นะคะมันก็คือ
จัน
อักษรกลางนะคะเป็นพยัญชนะต้น
จัน
กอโองอกงกุต้นกงกลาง
อ่า
อ่า
ปูกา
ครูอาครูดาครูดาฟังอ่าน
กลาง อยู่แถวชายทะเลนะคะอยู่แถวชายทะเล ฝนตกนะ ตกไหมลูก อ่าต่อไป
ฝนตกค่ะ
การเล่นการละเล่นชนิดหนึ่ง
ต้องเตะ
อ่าต้องเต
ต้องตี
เรียนเคยเล่นไหม
เคยหนูเคย
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคยครับ
เอ้ย
เคย
สมัยแต่ก่อนจะเล่นกัน
ต้องโยน
สมัยใหม่อ่ะสมัยใหม่ก็เล่นแต่เกม
หินไป
<laughs> เล่นแต่เกมนะคะ
เคยเล่นค่ะเคยเล่น
อ่า มาดูขนมขนมอะไรเนี่ย บะจางอ่านว่าบะจางแล้วก็ต้น
บ้าจาง บ้าจาง
ประดู อ่า
ปะดู
พยัญชนะต้น
ต้นประตู
เป็นอักษรกลางอันนี้ขนมอะไรเนี่ย
จอก
จอกจอก
เออขนมดอกจอกนะคะเด็กๆเคยกิน
จอก
จอก
เคยกินแต่หนูไม่รู้จักชื่อมัน
ไหม
เคย
เลยนะเนี่ย
ค่ะ
เออเนี่ยอ่าเนี่ย
ไม่รู้จักชื่อค่ะ
ลูกไม่ดีละ ขนมดอกจอกนะคะ
ตอนหวานอ่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางออกเสียงสามัญนะพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ มาดูต่อไป อักษรสูงตัวอย่างวันนี้มีให้ดูนะคะ มาดูรูปแรกรูปที่หนึ่งก็คือคำว่า คัทลียาก็คือกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะ
ภริยา
ที่คุณครูเปลี่ยนสีแดงให้มันก็คือ คำที่อยู่ในอักษรต่ำนะคะ
ตัวสะกด
อ่าต่อไปแท็ก
แท็กซี่
แท็กซี่
แท็กซี่ครับ
อ่าแท็ก
ซี่
อ่ารูปต่อไปค่ะ
นกยูง
นกยูงสังเกตนะพยัญชนะที่ครูกำหนดให้ตัวสีแดงก็คือ อักษรต่ำ
นกยูง
นกยูง
ค่ะ ต่อไปคำว่า
อะไรอ่ะ
พมรอ่านว่าพมรนะลูกพมรก็แปลว่า
อะไรอ่ะ
อ
พืชเนาะ
มอน
อ่าการละเล่นอันนี้เรียกว่าชักกะเยอชักกะเยอนะคะ
ขมอน ขมอน นักกะยืดกะยืด
อ่าร่มชูชีพ
อาเยอะ
ร่มชู
อ่าร่มชูชีพ แล้วก็ต้นลำ
ลำ พู
ต้นลำพูยกตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะให้รู้ว่า คำที่เป็นพยัญชนะต้นที่คุณครู
ร่มชูชีพ
ใช้สีแดงนะเน้นให้ดูนั้นก็คือคำที่ อ่าเป็นอักษรต่ำพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำพื้นเสียงเป็นเสียง สามัญนะคะ ทีนี้เรียนมาดูนะ นักเรียนดูในแบบฝึกหัดควบคู่กันไปนะคะ
อ่านไม่รู้ ได้ไหม
ดูแบบฝึกหัดของนักเรียนนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาหน้ายี่สิบสี่
เป็นไงไหม บ้านได้ไม่นานนะ
มาหรือยัง
ยี่สิบสี่
เห็นเต่าไหม
เอาขึ้นมาแล้วครับ
เต่ามันติดเบ็ดอ่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ
หน้ายี่สิบสี่เอาขึ้นมา
อยู่ข้างไปรุ่งไง
มีผีเสื้อ ด้วย
หน้าสี่
ยี่สิบสี่
สี่นะคะ อ่ามาดูนะคะ คุณครูมีคลิปเพลงนะคะเกี่ยวกับอักษรสามหมู่ เพื่อให้เด็กๆได้จดจำนะคะ มาดูเนื้อเพลงกันนะคะว่า เขาร้องยังไงเด็กๆร้องตามก็ได้นะคะฟังทำนองแล้วก็ร้องตามนะคะแล้วก็จดจำว่าอักษรสามหมู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะเพลงสนุกสนุก ให้เด็กๆฟังในวันนี้นะคะอ้าวบาย
สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำแบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
สี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
ได้ยินฟัง
อ่า คราวนี้เรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบห้านะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทย
เนาะ
สี่สิบสี่ ตัว โดยเรียงลำดับ อ่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกอ่านักเรียนเขียนตามนี้เลยลูก ไปนะคะ
อะไรวะกอไก่
คะนี่เขียนเลยเหรอคะ
อ่าใครถึงไหนแล้วนะคะ ดูตามเขียนให้ถูกต้องนะลูก หัวเข้าหัวออก เขียนดีๆ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนให้เป็นระเบียบสวยงาม อ่าเป็นการคัดลายมือนะคะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว
ครับ
ให้เป็นแถวเป็นระเบียบนะ
เนนดอเด็กไม่
เขียนเสร็จ เขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนจำแนกพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็นอักษรสามหมู่ นะคะก็จะมีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ
เขาเพิ่งทำ
เดี๋ยวเขียนนี้เสร็จก่อน
ขอฝากงาน
เดี๋ยว พาทำในข้อสองนะคะ
เนี่ยค่ะ
รีบเขียนค่ะ ทีนี้จากพยัญชนะไทยนะคะ สี่สิบสี่ ตัวนี้นักเรียนลอกลงไปแล้วใช่ไหม คราวนี้มาดูนะคะ ข้อสองใหญ่ เขาให้เราแบ่งหมวดหมู่นักเรียนก็มาแบ่ง อักษรสูงเห็นไหมลูก ได้เห็นอักษรสูงไหมคะ อักษรสูงมีอยู่ สิบเอ็ด ตัวนักเรียนมาเขียนในรูป ใส่ในรูปของอะไรคะ ผีเสื้อ เห็นไหมในหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียน อ่ารูปผีเสื้อนั้นก็จะมีอักษรสูง อะไรก็เขียนตามนี้เลย
ทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เขียนตามลง เขียนแล้วก็ ลงในรูปผีเสื้อนั้นนะคะ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหม เก่งจังเลย ใครที่เขียนเสร็จแล้วอ่ะ
หนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเพื่อนๆยังเขียนไม่เสร็จรอก่อน เขียนในรูปผีเสื้อนะคะ อักษรสูง
หนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่าจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ ตรงนี้เป็นหลักช่วยจำนะคะ คุณครูทดไว้ให้ดูนะคะเนี่ยจะได้ท่อง
เสร็จแล้วค่ะ
ฝึกท่องฝึกจำ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ ให้ลอกจากฝั่งนี้นะคะในรูปหัวใจเอาไปลงในรูปผีเสื้อในหนังสือของนักเรียนนะคะหนังสือแบบฝึกหัด เสร็จแล้วใช่ไหม
คุณครูครับผมแยกห้องน้ำครับ
เสร็จแล้วนะคะ อ่ะมาดูต่อไปอักษรกลาง
ต้องการ
นะคะอักษรกลางมีเก้าตัวเขียนลงในรูปอะไร เขียนลงรูปอะไรในหนังสือนะในรูปปลา
ปลา ปลา
มีเก้าตัวเรียนนักเรียนเขียนทั้งหมดเลยนะคะ มีตัวไหนบ้างเนี่ยลอกลงไป เก้าตัวส่วนฝั่งขวามือของคุณครู
ครูครับขออนุญาตไป
ก็จะเป็น หลักการช่วยจำนะคะให้เด็กๆดูท่อง เด็กจิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่งอ่าไม่ใช่ท่องเฉยๆนะเราต้องรู้ด้วยว่าตัวไหนพยัญชนะต้นนะคะที่เป็นอักษรกลาง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ามาดูต่อไป
ยังค่ะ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 
ยังค่ะเก้าตัวเก้าตัวเองลูกเก้าตัวนะคะ
ยังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอ่าหน้าต่อไป เป็นอักษร ต่ำ อักษรต่ำอยู่ที่รูปอะไร เขียนลงไปในรูปในรูปช้างนะคะ
ชอช้าง ช้าง
ยี่สิบสี่ตัวค่ะเขามีบรรทัดให้เราอยู่นั่นแหละก็เขียนนะคะเว้นวรรคให้สวยงามนะ เขากำหนดให้เรามีสี่บรรทัดนะคะไม่ต้องไปเขียนเบียดกันเขียนให้สวยๆนะคะยี่สิบสี่ตัว
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ ดูดีๆนะลูกนะห้ามข้ามนะลูกยี่สิบสี่ตัว เขียนขอดหัวกลมด้วยพยัญชนะภาษาไทยเขียนสวยๆ
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็รอเพื่อนแป๊บนึง
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
อ่าหลายๆคนเสร็จแล้ว แต่แล้วก็มี
ครูคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าก็มีเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งที่ยัง
เสร็จแล้วครับ
แล้ว
ไม่
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เสร็จ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เสร็จกันแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
ลงแล้ว